นี่ หนุ่มโมแหละหนุ่มโมที่โดนเราว่าเป็นยาเอจากเกนชินเสมอมา เข้าเข้าเข้าข้างในเลยไหมคะ นอนเลยได้ไหมอ่ะ มันมีข้างๆไว้ทำอะไร โอ้ แล้วก็เซลฟี่ เราที่สังเกตไม่ได้ไม่ได้มองไม่ได้มองกล้องแปลงแต่มองว่าแจ้งเตือนยอดเงินเข้าเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งพันตะเกีย
มีบอกยอดให้ด้วย
ก็จะถาม
ถ้ามันหายไปคือเราแฮกเอง นี่ก็คือถ้าเหมยถ่ายครึ่งตัวก็คือเนียนเป็นชุดหลักได้เลย หางเราดุกดิกได้แหละ ดุกดิกโดยการใส่ตูดตัวเองแบบหางทรงพลังมากไม่ว่าใครก็ต้านทานไม่ได้ เป็นไงบ้างคะถ่ายมาแล้ว
ถ่ายคนแรก
ถ่ายคนแรกก็สบายแล้วสิแล้วถ่ายกู เราเราถ่ายต่อไปแล้วก็ถ่ายคนสุดท้าย
เหลือเก็บฉากที่ยังไม่ได้ถ่าย
อุ้ยอุ้ยมีคนหิว
หิวแต่หาอะไรกินก็มีแค่เลือกแค่มาม่าเลยค่ะ
หาพรีเซนเตอร์ไหมคะ
อินฟลูเอนเซอร์แล้วหนึ่ง
ไหนๆก็ไหนๆก็ใส่รองเท้าแบบส้นสูงเราก็ต้องลองเดินดูบ้าง
แกอินนางงามเหรอ
TikTok ล่ะคะถ่ายลง vlog ได้ไหมคะ น่ารักอะฉากเนี้ยฉากนี้แสงสวย คือไม่เข้าหรอกแต่ว่าชอบแสงมันเฉยๆแสงมันสวย มันเล่นแสงชาวบ้านเขา สีสวย สวยไหมในภาพแล้วก็ เนี่ย
สีสวยไม่ใช่คนสวย
ถ่ายสาว โอเคไหม
เราไม่เปลี่ยนตอนนั้น
นี่จะกะเอาเสยเหนื่อยฉันขึ้นไปด้วยเหรอ โอเคค่ะ อุ้มกลับบ้านแล้วกันเนาะ
พบเธอเยอะเธออย่าช้า
ไม่เกลียดอ่ะ ไม่ไม่ไม่ เราไม่ให้ใครถ่าย นี่ไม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 ่สิ่งนี้เราไม่ให้ใครถ่าย ไม่ได้
ภูมิใจแล้วจะได้ท่าปู
ภูมิใจมาก แบบทำทีไรทุกคนก็จะทำแบบพูดอย่างนี้ทุกคนเลยอะ ได้เวลาถอดร่างแล้ว
คนเปื่อย
ไวมาก ไวมาก เราก็ยังลุกดิกกระหางตัวเองอยู่ ฮัลโหลทุกคน เรากำลังถอดร่างแล้ว เพราะฉะนั้นขอตัวปิดวักแล้วนะจ๊ะ อะไร นี่นี่ต้องคนนี้ อืม ขอทับ ขอทับปิดวอล์กเท่ๆหน่อยค่ะ
ขอท่ากล้ามปูเท่ๆหน่อยค่ะ
ไปแล้ว